สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณคุณทุกท่านนะคะ วันนี้เมย์อยู่ที่บ้านมะค่าโพรงค่ะ ตำบลวังไทร อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เป็นที่ดินที่ล้อมรอบไปด้วยภูเขา นี่ จะติดเขานะคะ ทางเข้าก็จะเป็นเหมือนแบบว่าผ่านซอกเขาเข้ามาก็คือเหมาะสำหรับคนที่ชอบอยู่ใกล้เขานะคะ มีภูเขาล้อมรอบ เหมาะสำหรับคนที่อยากจะทำการเกษตร มีพื้นที่ส่วนตัว ดินแดงดีนะคะ แล้วก็ได้ที่กินเปล่าเยอะด้วยค่ะ จุดนี้สูงจากระดับน้ำทะเล สามร้อยเก้าสิบสาม เมตรโดยประมาณนะคะ ก็ตรงเนี้ยจะเป็นเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะคะ ส่วนท้ายตรงนู้นจะเป็นภพทห้าค่ะ แต่ว่าไม่ทับเขตป่านะคะ เมย์เช็คแล้วตรวจสอบก็คือไม่ทับเขตป่าสงวน ป่าไม้ถาวร ไม่ทับเขต เวนคืน สัมปทานใดๆทั้งสิ้นก็คืออยู่ในพื้นที่ปลอดภัย แต่ว่าเขาจะแบ่งเป็นสองส่วนก็คือหนึ่งโฉนดตรงนี้ แล้วก็โซนเลาะเขานะคะ จะเป็นภพทห้าค่ะ นี่เนื้อที่เมย์ลงไว้ตามคลิปแล้วนะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่อยากซื้อทำรีสอร์ทนะคะ รีสอร์ทเป็นรีสอร์ทส่วนตัวพูลวิลล่า อากาศดีๆ เพราะว่าอยู่ในหุบเขานะคะ แล้วก็คนที่อยากจะทำสวนผลไม้ก็แนะนำดินแดงดีจังเลยค่ะ ดินแดงปลูกผลไม้งามนะคะ ลองแวะมาชมได้ค่ะ ข้อมูลตามในคลิปนี้เลย ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ